วันนี้ไม่ใช่รำวงสระบุรีนะ รำวงที่ไหน รำวงมหาสารคาม
เดี๋ยวเราเข้าพิธีก่อน
ส่งพระคำตันประจำปี สองพันห้าร้อย
เขียนเขียนว่า
ตลอดมา กำนันสอนชัยนะครับ ก็วันนี้ทาง หมู่บ้านของค้าหมู่ที่หนึ่งนะครับก็ได้รับเกียรติ อย่างยิ่งจากท่านนายอำเภอปากพลีนะครับท่านจ่าสิบเอกชัยวัฒน์ เอี่ยมละออนะครับและกำนันสอนชัยลาหอม
มาถ่ายตอนนี้ เอาละ ไปกันได้ครับเดี๋ยวก็ส่ง
คนก็อยู่น้ำลงไปหัวข้างในเนาะ ล้อหวย
เออ
แปดหรือศูนย์
บางคนทำไมที่ว่าถูกกันเยอะๆแล้วหมดไปได้เขาใช้กันยังไงใช้ไม่เป็นนะ
เห็นว่าหลวงพ่อคำตันนี่ปีหนึ่งหนึ่งครั้งถึงจะออกมาส่งน้ำจริงไหมครับ
ใช่ครับปีหนึ่งจะเอาออกมาครั้งหนึ่งเพราะว่าเป็นของมีค่าที่ อยู่ติดกับวัดมาหลายร้อยปีแล้วครับ
ประวัติของวัดพระคำตันนี่เป็นยังไงบ้างครับผู้ใหญ่
เป็นพระทองคำคาดว่าน่าจะเป็นพระที่ติดตัวมาจากการอพยพที่มาจากเวียงจันทร์นะครับแล้วก็เอามาติดตัวแล้วก็มาทำบุญถวายวัดไว้อย่างเงี้ยครับเพื่อเป็นอนุสรณ์ซึ่งจะเป็นเนื้อทองคำเนื้อเงินครับ
อายุอายุประมาณเท่าไหร่ครับ
น่าจะเกินสองร้อยปีครับ
อ๋อ เป็นของสักการะของชาวบ้านในหมู่บ้านคลองค้านี่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับทุกปีก็ที่ผมเกิดมาก็จะเห็นปู่ย่าตายายนำพาให้ทำอย่างนี้ตลอด
เห็นว่าช่วงเวลาส่งน้ำหลวงพ่อคำตันเนี่ยบางครั้งจะมีปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นด้วย เกี่ยวกับ ปาฏิหาริย์เกี่ยวกับการเรียกฟ้าเรียกฝนหรืออะไร
ใช่ครับก็จะมีฝนตกทุกครั้งอย่างเมื่อคืนก็ตกเนี่ยแต่ตอนตั้งแต่ตีหนึ่งถึงเช้าเลยครับ
อ๋อ
จะเป็นทุกปีครับเรื่องฝน
อืมว่าบารมีหลวงพ่อคำตันเนี่ยเวลาชาวบ้านขอส่วนใหญ่เขาจะขออะไรกันครับ
ก็ ให้มีความสุขความเจริญในการทำการทำงานอะไรเงี้ยครับแล้วก็ขอให้ไร่นา
อืม
ผลผลิตดีเพราะว่าน้ำมนต์ที่จะได้ได้จากการส่งน้ำเขาก็จะเอากลับบ้านกันเอาไปประพรมรถประพรมบ้านแล้วก็เอาไปใส่นาอะไรเงี้ยไปหยอดใส่นาเป็นสิริมงคลอย่างเงี้ยครับ
อ๋อขอบคุณครับ